ครับ ผมนายชนาธิป นวลแก้ว จากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ ป้าอะไร ป้าพรนะ ก็ เกี่ยวกับเป็นร้านขายของชำ ก็คือป้าพรครับ เปิดร้านมานานยังครับ
ประมาณ สองสาม ปีแล้ว
ประมาณสองสามปีแล้วนะครับผม ก็ขายของประเภทไหนบ้างครับ
เบ็ดเตล็ดทั่วไปพวกน้ำดื่มพวกขนมขบเคี้ยว ใช่ แล้วก็พวกของใช้เบ็ดเตล็ดพวกนี้
อืม แล้วก็ ลูกค้าประเภทไหนบ้างครับที่ป้าพรเจอประจำ
ส่วนมากก็เป็นคนละแวกแถวที่อยู่อาศัย ก็ละแวกนี้ที่ที่ว่าขายเขาส่วนมาก
อืม แล้วก็ ร้านเปิดกี่โมง
ประมาณอาจจะสิบโมง
สิบโมงปิดกี่โมงครับ
ประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มนะ เออลูกค้าเยอะไหมครับ
ลูกค้าพูดถึงเดี๋ยวนี้มันมันเศรษฐกิจมันก็น้อยนะเดี๋ยวเซเว่นมันก็เยอะ
ใช่ แล้วก็
อาจจะแบบขายแบบประปรายได้บ้าง
อ๋อ
ไม่ไม่ว่ามากมาย
แล้วลูกค้าจะเยอะวันไหนบ้าง
ไม่มันระบุไม่ได้ส่วนมากก็
ส่วนใหญ่ อ๋อระบุไม่ได้
มันก็มีประปรายมาเราไม่มีระบุว่าได้ว่าวันไหนหรือวันไม่วันไหนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ ร้านค้าอย่างเซเว่นก็เยอะมันมันก็คงไม่มากระจุกเราที่เดียวถูกป่ะ
ใช่
ก็ไปกระจายกระจายกันนอกจากคนละแวกเนี่ยที่พอจะหาซื้อมาเป็นตลกขาดไม่ถึงหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาเราไป ลักษณะนี้
อ๋อครับผมครับ
อืม
ก็ ผมอยากถามเรื่องที่สนใจว่าป้าพรบริการเป็นยังไงบ้างครับแบบ
ก็ไม่มีนะเพราะว่าปกติลูกค้ามาเขาก็หยิบเลยเขาก็สะดวกเขา
ก็เป็นบริการ ตัว
สะดวกเขาก็หยิบเขาก็เลือกเลือก ถ้าเป็นเป็นเป็นแบบ ลูกค้าเขาชอบอะเขามาหยิบเองอะเขาก็ชอบอยู่แล้ว
อ๋อแบบบริการตัวเอง
ใช่บริการตัวเอง เหมือนคล้ายๆแบบ อยากได้อะไรเขาก็หยิบซื้อเนี่ยมันสะดวกเขามันก็สะดวกเราด้วย
อ๋อ โอเคครับผมก็ขอบคุณป้าพรมากครับที่มาให้ร่วมสัมภาษณ์ผมนายชาทิพย์นวลแก้วจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ครับ
จ้ะไม่เป็นไร เที่ยงคืน